สวัสดีจ้า Joomคนมักหวยมาแล้วจ้ากับสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน กะกลับมาพ้อกันอีกแล้วกับ แนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ของช่อง Joomคนมักหวยเนาะพี่น้องกะบ่ได้ลงคลิปให้โดนเนาะพี่น้องกะกลับมาแล้วเนาะค่ะกะขอโทษขออภัยอย่างสูงเนาะค่ะเนาะบ่ได้ลงคลิปให้ หลายเดือนเลยล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อ่าลงคลิปบ่ได้เนาะพี่น้อง <laughs> ก็มื้อนี้มาลงแนวทางหวยลาวให้ก่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นจั่งใดเฮากะ คอยติดตามกันเบิ่งเนาะค่ะ ก็สิมีเข้ามีหลุดแหน่คือเก่าเนาะพี่น้องอยู่ในอ่า กลุ่มเฮาก็ยังลงให้คือเก่าเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยได้ลงอ่าในช่องเนาะพี่น้องเนาะ ก็ช่วงนี้โควิดเนาะพี่น้อง ก็หลายคนก็ ความหวังของเฮาเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องก็คือ คือเลขคือเบอร์นี่ล่ะเฮา <laughs> ตกงานกันเป็นแถวทางนี้ก็ตกงานแล้วเนาะพี่น้อง ก็สู้ๆไปนำกันเนาะค่ะ จากยามใดมันสิหมดเนาะพี่น้องเนาะโควิดเนาะค่ะ เฮาก็มาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่เสียเวลาเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อ่าบ่ได้ลงให้โดนแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้มาลงให้ มื้อแรกของอ่า ช่องเนาะพี่น้อง ลงหวยลาวให้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องงวดที่แล้ว หวยลาวออก เจ็ดสามเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดบนล่างเนาะค่ะ มันก็ยังอ่า เข้าๆหลุดๆอยู่คือเก่าเนาะพี่น้อง ซุมื้อนี้เล่นยากอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เลขปิดพอปานว่าหนึ่งถึงร้อยอโลดเนาะค่ะ กะ เบาได้ก็เบาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จักมันสิมาแนวใดเนาะพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเจ็ดเอ้ยเจ็ดสามเจ็ดเก้าบัดใดเขียนผิดเนาะพี่น้องว่ามันสิออกเจ็ดศูนย์ซะบ่เห็นบ่ มามื้อแรกก็เขียนผิดซะแล้วเนาะพี่น้องเจ็ดสามเจ็ดเก้าเนาะค่ะ อ่า สูตรเฮาก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าแน่หลุดแน่ก็ คือว่านั่นล่ะตัวเลขบ่มีผู้ใดรู้ว่ามันสิออกอีหยังเนาะค่ะ เฮาก็มาเบิ่งกันเลยเจ็ดสามเจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะอ่า ก็สิมีเนาะพี่น้อง เป็นตาเบิ่นบ่พี่น้อง เฮาเฮ็ดให้เบิ่งจั่งซี้เลยเนาะค่ะเนาะอ่า ก็พิจารณาซอยกันเนาะค่ะ คือตัวนี้เนาะพี่น้องเฮาก็สิได้ตัวนี้เนาะค่ะ ตัวเด่นของเฮาก็สิคือหกเนาะพี่น้องหกกับศูนย์ หกกับศูนย์เนาะค่ะ นี่ แล้วก็ ตัวเด่นของเฮาคือหกกับศูนย์มีอยู่สองตัว คือมันสิเบิ่นบ่พี่น้อง อาจสิเบิ่นก็ได้เนาะค่ะ สูตรที่หนึ่ง อ่ะ เฮามาเบิ่งสูตรที่สอง สูตรที่สองเนาะค่ะเนาะ จับซอยกันเนาะค่ะ สูตรที่สองเฮาก็สิเป็น อ่า เจ็ด สาม เก้า เนาะค่ะ สูตรที่สาม ก็จะเป็น อ่า เก้า หนึ่ง สาม เนาะค่ะ อ่ะ สี่ บ่แม่นสาม สี่เนาะพี่น้อง สี่เนาะค่ะเนาะ สูตรใหม่ล่าสุดเนาะค่ะ สี่ ต่อมาก็จะเป็นศูนย์เนาะค่ะ แล้วก็สิเป็นห้าอีกเนาะค่ะ อ่า ศูนย์ชนอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม สูตรที่สอง สูตรที่สองของเฮา สูตรที่สาม มีสามสูตรเนาะพี่น้อง สอง สาม เจ็ดเนาะค่ะ อ่า ก็สิได้ อ่า สอง เก้า หนึ่งเนาะค่ะ อ่า อันนี้คือสูตรที่สาม สูตรที่สามของเฮา สูตรนี้สองชนเนาะค่ะพี่น้อง สองชน สูตรนี้เก้าชนเนาะค่ะ สูตรนี้หกกับศูนย์ อ่า เฮาก็สิมาจับร่วมกัน สูตรใดมันชน ตัวใดมันชนกันแน่เนาะค่ะ ก็สิมี อ่า ตัวเด่นเนาะค่ะ เด่น อ่า เด่น หก ศูนย์ เก้า สองเนาะค่ะ อ่า นี่ เฮาได้ตัวเด่น สี่ตัวเนาะค่ะ เฮาก็สิจับเลยเนาะพี่น้องว่าตัวใดมันเด่นสุดเนาะค่ะเนาะ เด่นสุดของเฮาก็คือหกเนาะพี่น้อง เห็นบ่หก เลี่ยนกันเลยเนาะค่ะ สองตัวเด่นจับเลยเนาะพี่น้อง สองตัว เด่น อ่า เฮาก็สิได้ หกศูนย์ หกเก้า เนาะค่ะ หกสอง นะ แล้วก็สิเป็นอ่าศูนย์เก้า หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน ระวังศูนย์สองเนาะค่ะ แล้วก็เป็นอ่าเก้าสอง นี่ ตัวเด่นของเฮาก็สิได้แค่นี้เนาะพี่น้อง อืม ตัวเด่นของเฮาได้แค่นี้ เด่นสุด วิ่งลูดเนาะพี่น้องเนาะ เด่น เด่นอ่า เด่นหก เด่นหกกับเก้าเนาะพี่น้องเห็นบ่ หนึ่งสองสาม สามตัว หนึ่งสองสามสี่อ่ะหกกับศูนย์ดีกว่าเนาะค่ะ อ่า ฟัน รูดเนาะค่ะ หกเนาะพี่น้อง ตัวเดียวเลยเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูดเนาะพี่น้องนี่ฟันรูดเลยเนาะค่ะเนาะหกตัวเดียวเนาะค่ะหกระวังเก้าเด้อพี่น้องเด้อหกระวังเก้าเก้ากับมาเนาะค่ะ เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง อีหยังก็เกิดขึ้นได้ <laughs> ฟันหกเลยเด้อพี่น้องฟันหกอ่า นี่ เนาะค่ะ สำหรับผู้ใด อ่า เลขชุดสี่ตัวเนาะพี่น้องเลขชุดสี่ตัวก็คือชุดนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะสี่ตัวของเฮาคือหกศูนย์เก้าสองเลยเนาะพี่น้องอ่าติดหกติดศูนย์ติดเก้าเนาะค่ะ สามตัวของเฮา จับสามตัวให้ สามตัวก็จะเป็นอ่าศูนย์ หก เก้าเนาะค่ะ ศูนย์ หก สองอ่า แล้วก็ศูนย์เก้าสองเนาะค่ะ เลขมีอยู่อ่าสี่ตัวแค่นี้เนาะพี่น้องจับง่ายเนาะพี่น้องศูนย์เก้าสอง อ่า สองหกเก้านำเนาะพี่น้องสองหกเก้า อ่า จับให้ สามตัวแล้วเนาะค่ะ สามตัว ก็ลองมึงเด้อพี่น้องลองหน่อยๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เฮามาลงให้เป็นมือแรกเนาะพี่น้องหลังจากที่บ่ได้ลงให้โดนแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าสูตรของเฮาก็ยังเดินดีอยู่เด้อพี่น้อง สายวิ่งลูดเนาะค่ะเนาะเด่นหกเนาะพี่น้อง ฟันหกเลยเนาะค่ะ ลูดหกได้ตังค์เด้อพี่น้องได้ตังค์กินนม <laughs> นะคะ ลูดหก ลูดหกได้ตังค์กินนมเนาะค่ะ มันก็บ่แน่บ่นอนเด้พี่น้องงวดที่แล้วมันออกเจ็ดเก้าเห็นบ่ ออกเจ็ดเก้างวดนี้มันอาจสิออกหกเก้าก็ได้เนาะค่ะอัดมันเข้าไปหกเก้าเด้อพี่น้อง <laughs> <laughs> อย่าสว่ากันเด้อละบาดที่นี้ <laughs> งวดที่แล้วเสียดายสามตัวอุ้ยเกือบแตกแหม ลงในกลุ่มเนาะค่ะเนาะลงในกลุ่มก็อย่าสว่ากันเด้อพี่น้องเด้อบ่มีอ่า เวลามาลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ตกงานก็เลยเออเดี๋ยว มาลงคลิปให้สมาชิกทุกท่านดีกว่าเนาะค่ะเนาะคันมีเวลาเนาะพี่น้อง หารับจอบรับนั่นรับนี่เฮ็ดก็ก็แก๊กๆเนาะพี่น้องเนาะพอได้ค่ากับข้าวเนาะค่ะแอดมินก็บ่ได้รวยคือคนอื่นเขาเด้พี่น้อง <laughs> หาเช้ากินค่ำคือกันเนาะค่ะ เพียงแต่ว่าเป็นคนมักตัวเลขเนาะค่ะเนาะมักคำนวณแล้วก็